ปีกแห่งความมืดผู้แยกทิวาและราตรี จีจี้ไปกัดกินมันลูก
ตามบัญชาของคุณหนู Yes, Your Highness.
ไปเลย เร็วไปซะ ได้นกมากินแล้ว
เฮ้ยน็อกกูผิดอะไรวะ
วิชาสายคามิสโตะ ของเยือกแข็งพิฆาตปราณเยือกแข็งกระบวนท่าที่หนึ่ง น้ำแข็งใส จงโปรยปลายกลีบหนึ่งพันซากุระ คางิโยชิ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วล่ะ ดาบเมดสาวยาวแปดเมตร X คาลิบา ราตรีมาถึงแล้ว น่าเบื่อ ฉันไม่ทำงานล่วงเวลา หอกบินไปนู่นแล้ว โชคชะตาลิขิตไว้ ดูดวงเก้าเก้าบาท แม่หมอโมนา เอามอร่ามาให้ฉัน เดี๋ยวนี้
โควิด สิบเก้า โอ้ย มันก็ต้องแตกอยู่แล้วสิ เพราะฉันผ่าว่าหลายตัวแล้วนี่ <coughs> พอพอปิดคลิปปิดคลิป